สวัสดีครับผม iallshop นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเก้าอี้อีกหนึ่งแบบนะครับ จะเป็นไงเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับ นี่ครับ ขนาดยาวประมาณ 50 เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้ เป็นเก้าอี้สามเหลี่ยม ก็จริงๆตัวนี้ผมเอามาทดลองแค่ 2 ตัวนะครับ เป็นสีแดงกับสีน้ำเงิน แกนท่อขาเขาเป็นเหล็ก เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับ นี่ <laughs> ตัวเล็กจัดเลยนะครับ พอดีหนึ่งฝ่ามือ หน้าพกพานะครับ เก็บง่าย ตัวขามันเป็นท่อเหล็กแล้วมันใช้เป็นสามเหลี่ยมเอารับน้ำหนัก เดี๋ยวลองดูน้ำหนักผมนะครับ ผมหนักประมาณ 70 กิโลได้นะครับ รับน้ำหนักได้อยู่ครับ พกง่ายด้วย นี่ฮะ ไปลุย
誰かの声がする。
ไป
誰かをずっと。
ลุยลุยนะครับ น้ำหนักเบา ตัวนี้ทาง iallshop ขายอยู่ที่ราคา 99 บาทนะครับ 99 บาท ลิงก์สั่งซื้อถ้าใครชอบก็มาสั่งซื้อได้นะครับ ลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนะฮะ นี่ฮะ แข็ง ใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะครับ เพราะขามันไขว้กัน เก็บง่าย เก็บง่ายครับนี่แวบ ฝากด้วยนะครับผม สวัสดีครับ